แจกสูตรชาเขียวนมสดเย็นทำง่ายๆ ทำยังไงให้น่ากิน มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมเกล็ดชาเขียวแท้มานะครับ หลังจากนั้นตักเกล็ดชาเขียวแท้ลงใส่ก้านชงกาแฟนะครับ เกล็ดชาเขียวนี้เราตักใส่ไป 14 กรัมนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากรองหรือว่าสกัดเอาน้ำชาเขียวแบบเข้มข้น สกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับ น้ำชาเขียวนี้เราสกัดออกมา 2 ออนซ์นะครับ หลังจากได้น้ำชาเขียวเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเริ่มปรุงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนี้เราใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วชาเขียวของเราเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงนมหอมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ สูตรเข้มข้นนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดเย็นนะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราก็ใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ 6 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งมาเลยนะครับ ตักน้ำแข็งมาให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทน้ำชาเขียวที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงไปในแก้วนะครับ ก่อนเทเรากรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เศษของชาหรือว่าเกล็ดของชาลงไปในแก้วนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากๆเลยครับ ทำง่ายๆนะครับ สูตรนี้นะครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตักฟองนมสตีมนะครับ ฟองนมที่เราสตีมร้อนนะครับ ตักใส่เลยนะครับ ตักใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ น่ากินสุดๆเลยครับทุกคน หอมมากๆเลยครับ หอมชาเขียวมากๆเลยครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ ตักใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ ฟองนม หลังจากนั้นเราก็มาโรยด้วยผงมัทฉะนะครับ โรยข้างบนนะครับ โรยตรงฟองนมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้น สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ